สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมKUBOTA KX033ขุดล้มต้นปาล์มจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับในวันนี้เราก็มาดู KX033 นะวันนี้เราก็มากับเจ้ารีโวนะใส่กระบะดำลากเทรลเลอร์บรรทุกแมคโครมา นี่ล้มต้นปาล์มนะต้นนี้โดนเห็ดกินไปแล้วนะนี่แล้วก็ จะมาล้มกันด้วยแมคโครนะ เพื่อความปลอดภัยของคนเกี่ยวนะ กินรากหายไปครึ่งแล้วนะไปเห็ดบ้าบอคอแตกนี่นะ เหนื่อยซะเหลือเกิน แปลงนี้เห็ดแดกหมดเลย นะ <coughs> ต้องถ่ายห่างๆนะไม่รู้โชเฟอร์มันจะล้มไปตรงไหนเหมือนกัน แปลงนี้ก็ปลูกเสริมแล้วนะไม่แน่ใจว่าเป็นสุราษฎร์เจ็ดหรือซีรานะแปลงนี้ อายุก็โคตรเยอะเลยนะแปลงนี้น่าจะเยอะสุดแล้วในบรรดา ทุกแปลงที่ในหัวมี นะเพราะปลูกก่อนเพื่อนเลยนะแปลงนี้ น่าจะ20 กว่าปีได้แล้วมั้ง ปาล์มใหญ่ก็เสียดายนะมีลูกนะปาล์มเล็กก็ นะใหญ่โตแล้วโอ้ไม่รู้จะเอาอะไรดี นะ ตอนที่เราปลูกเสริมใหม่ๆเนี่ยมันไม่เป็นทลายเลยนะ พอช่วงหลังๆมาเนี่ยแม่เจ้าทลายเริ่มเยอะนะเริ่มดก <laughs> แล้วจะกำจัดก็เสียดายนะปาล์มแพงๆนะก็เอาเป็นว่าค่อยๆล้มไปทีละต้นก็แล้วกันนะต้นไหนที่มัน รอแร่นะ ค่อยล้ม ลงไม่ลงครับ ลงไม่ลง ไม่เอาใบมีดค้ำไว้ข้างหน้าแล้วมา เสียวมันหักนะ โอ้ยยอดลังก็ โอ้โหฝีมือนะเกือบโดนต้นปาล์มเล็กกันเลยทีเดียวเชียว เรียกง่ายๆว่าไอยะลังกะ มันหักไปครึ่งแล้วนั่นเนี่ย ปาล์มเล็กก็ได้มีผลแล้ว รักพี่เสียดายน้องซะเหลือเกิน เฮ้ยโชเฟอร์ช่างมันเถอะ เสียเวลานะเดี๋ยวเราต้องไปปลูกไป ขุดอีกแปลงหนึ่ง โอเคคลิปนี้ประมาณนี้กันสั้นๆนะเดี๋ยวผมต้องไปแทงปาล์มที่บนต้นอีกนะ มันมี 2-3 ลายนะเดี๋ยวไปขายเสียดายนะ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ